ครับ
กลับมาอีกแล้ว เริ่มเลย
Yeah.
เริ่ม
Diese Buch hier ได้เสร็จ
น้องนั่งงงเริ่มอะไรวะ
เริ่มยังไง
ค่ะ
<laughs> อ่ะแนะนำ
น้องจ๋าค่ะโทษทีนะคะที่รบกวน
อ่านคะ ได้ค่ะ
อ่า dieses Kleid dieses อ่าผันเป็น dieses because เป็น that Kleid ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้า diese Buch hier ก็คือมาจากอ่า that เออ diese
อืม
is
Dieses Kleid Kleid อันเดียวเขาใช้ das ใช่ไหมคะ
dieses Kleid อืม อ่าฮะ
มันก็เลยเป็น
ค่ะ
dieses
dieses
อือหือ
dieses โอเค โอเคค่ะ
แต่ถ้าเอ่อ Kleider คือหลายอัน
ค่ะ
พี่แนนพอเดาออกไหมว่าเขาจะใช้อะไร
เป็น เป็น diese เฉยๆแล้วค่ะ
diese ใช่ค่ะ
ก็เพราะจะมาจาก die ถูกไหมคะ die นั่นเลย
ถูกต้องค่ะ
อือฮึ
อือหือ
ไม่ได้เติม s โอเค
ถูกต้อง
โอเค
อ่าน้องแต่อ่านคำแปลก่อนเลยว่าประโยคนี้มันจะไปทางไหน
หนังสือชุดนี้เป็นของฉัน แต่พวกสมุดจดพวกนี้สำหรับคุณ
อือหือเริ่มเลยข้างบน
Diese
อ่าน
เอ่อ Bücher
อือหือมันขาดตัวอะไรไปคะ
ตัว ตัวอือ
อือคือตัว U ตัว U หรือตัว O Umlaut
อือ อ่า ตัวยูตัว เอ่อ ออกเสียงยังไง
ตัวตัว U ใช่ไหมคะ U
อูโอ
อืม
Umlaut
อู อุมเล้า
สวยจัง Diese Bücher หนังสือชุดนี้ เป็นของฉัน มีตัวเลือกมาให้ข้างล่างค่ะ
<laughs> เอ่อ Gehören
อือหือ gehören อ่านต่อเลยค่ะ
Gehören mir, aber die อืม
อืม
heute hier sind für dich.
อืมเอ่อ aber แปลว่าแต่ใช่ไหมคะ พวกสมุดจด สมุดจด พอรู้ไหมคะ
อืม
อ๋ออืม
สมุดจดไม่รู้
จดเลย H E
เคยได้ยิน Heft ไหมคะ Hefte
อืม
Hefte
F
Hefte
F H E F T E เหรอคะ
ใช่ค่ะ มันเป็นตัว F
Hefte Hefte
F
อันนี้คือสมุดจดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
F
ก็ผมไปฮอยเตอร์ได้ไงเนี่ย
นั่นสิ
จด
<laughs> เมื่อวานก็ gestern ไปรอบนึงแล้วตอบมา วันนี้ก็มา heute อีกแล้ว อ่ะ aber die Hefte hier sind für dich นะคะ Diese Bücher เขาเอ่อพี่พึ่งใช้ diese แสดงว่าหนังสือหลายเล่มใช่ไหม รู้ไหมว่าหนังสือเล่มเดียวเขาเรียกว่าอะไร
อันนี้ถามผมเหรอครับหรือว่าถามใคร
ถามถามน้องเตค่ะ
อ๋อ das Buch
อ่าฮะ Das Buch gehören mir, aber die Hefte hier sind für dich. Die Hefte พี่เพิ่งใช้ die มา แล้วมันก็จบด้วย e แสดงว่าหลายเล่มแน่ๆ แล้วถ้าเล่มเดียวล่ะ
อืม
เอ่อ
แป๊บหนึ่งนะครับ
มีใครพอทราบไหมคะ
อะไรนะคะถามอะไรนะคะเมื่อกี้
เอ่อ สมุดจดค่ะ Die Hefte พี่
อ๋อ
das Heft
เพิ่ง อ่า ถูกต้อง das Heft
อือฮึ
das Heft
ผมดู article ข้างล่างอยู่
อ่า
โอ้ย โกงอีกคน
<laughs>
ครั้งหน้าจะปิดคำตอบมาให้หมดเลย
อืม
วันนี้อ่ะจะไม่ได้เตรียมตัวเฉยๆหรอก
อืม อืม
ถ้าจะเตรียมตัวมาทุกคนไม่รอดหรอก
That's <laughs> that's Heft. That's Heft.
อ่ะตั้งแต่แสดงว่าเราใช้คำนี้ไปเรียบร้อย มาแปลอีกสองคำดีกว่า B อ่านแล้วแปลให้หน่อยค่ะ
Schmeckt
แปลว่า
แปลว่าอร่อย
schmeckt
Schmeckt. Schmeckt.
ฟังอี กรอบนะ
It is schmeckt. Schmeckt.
schmeckt
Schmeckt.
schmeckt
Schmeckt.
Schmeckt
แม็ก
schmeckt
Schmeckt
มันจะมันจะมีคือแล้วก็
Schmeckt.
แม็ก
เธอ
Schmeckt
มันทั้งคือทั้งเธอลงท้ายนะคะ schmeckt
เค
Schmeckt
schmeckt
แม็ก
Schmeckt
<laughs> เจ็บเจ็บคอแทนพี่เมย์
<laughs>
schmeckt แปลว่าอร่อย
อร่อยมาก
อ่ะอร่อยมาก
ขนาดนี้ แม็ก
อร่อยมากแปลว่าเออพูดว่า
แม็กกูด
Sehr schmeckt.
เสียสแม็กละสแม็กกูด
Sehr schmeckt.
Schmeckt sehr gut. Schmeckt gut.
Schmeckt sehr gut.
Schmeckt อร่อย
Schmeckt gut.
Schmeckt gut
อ่ะ
อร่อยมาก
ถูกสแม็ก กูด
Ah,
Schmeckt sehr gut อร่อยมาก
schmeckt sehr gut. Ah,
อ่าอ่าใช่สแม็ก เซียกูด
schmeckt sehr gut.
<laughs>
เคยพูดอยู่ schmeckt sehr gut.
Es schmeckt sehr gut. อืมน้องเตนแล้วตัวนี้อ่ะ
ช่วย
อ่านด้วยค่ะ
Helfen.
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 เป็น ใช่
อืม
Helfen เราเอาลิ้นออกมาได้ปะ
ที่
ใช่ เพราะว่ามันมีตัว
Helfen.
L ไง helfen
Helf
Helfen.
Helfen
Helfen.
helfen
Helfen.
helfen.
แล้วแล้วเราก็มานั่งแลบลิ้นใส่กันนะคะ
Helfen เก็บลิ้นเข้าไปตอนเฟ้นเนี่ยนะ
ใช่ เพราะว่า fen ตัว
Helfen
F มันต้องกัดปากล่างใช่ไหม
กัดปากอีก
ใช่
แลบลิ้นถ้ากัดปากเขาแล้ว
ใช่ ใช่ helfen พี่เมย์
Helfen
สะใจอะไรขนาดนั้น
กว่ากว่าจะพูดจบนะฝรั่งยืนงงอะพูดเลยว่า
<laughs>
Helfen กว่าจะให้ช่วยได้
มา ทวนคำศัพท์ที่น้องเตโกงไปแล้วหนึ่งรอบ น้องแต่หนังสือหนึ่งเล่ม มันคือ
Das Buch.
หนังสือหลายเล่ม
Die Bücher.
อ่ะ สระอะไร
Bücher.
ถูก ถูกอย่างนี้เลย Die Bücher สมุดจดหนึ่งเล่ม
Das Heft.
Das Heft สมุดจดหลายเล่ม พี่พึ่ง พี่พึ่งเบอร์
Äh.
สักครู่ค่ะ
<laughs>
อ่ะ สมุดจดหลายเล่ม
Die Hefte.
อืมสำหรับคุณ สำหรับคุณ
อืม
คำว่าสำหรับ
เหลือปะ
Für dich.
อืม für dich für dich คือ dich ใช้กับคนสนิทใช่ไหมคะ คนสนิท คนสนิท เราจะเรียกเขาว่าตู้
Two, three,
มันคำว่า dich มันผันมาจากตู้ใช่ไหมคะ แล้วถ้ากับคนไม่สนิทล่ะ
Für Ihnen.
สี่
Ihnen.
อืมผันผิด
เอีย
ผันผิด แต่แต่ถูกทาง
Für Sie.
für sie
Für Sie.
ใช
สี่
่ อืม มันได้ für dich
ติ๊
für sie อ่ะ ข้างล่างแล้วกัน für dich กับ für sie นะคะ คำว่านี่หรือที่นี่
Hier.
เตอืม
Yeah.
เฮีย
hier สะกดให้ได้ไหมคะ
อ่า
R
อ่า
จริงมันขึ้นอยู่ตรงนั้นนะครับไอ้ที่
E R
ไหน ไหน
ลองลองกดลบคำตัวฮาดู
A R
ไหน ไหนอ่ะ
ไหน
เขียนว่าเฮีย
ไม่ใช่อะ
ไม่ใช่
R
ขึ้นเลย
ไหนอยู่ไหน
E
มั่ว
R A
นะครับตอนตอน
อ่า A
ตอนก่อนจะพิมพ์ครับ
A R R B C D
อ๋อ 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 เข้าใจละ
A A
อ๋อ
เนี่ย
อ่านี่ไง
R
ห้า A
ครับ
ห้า E A R here โอ้โหตาดีจังเลยโอ้
ใช่จ้ะยังงงเลยอะไรวะ ไหนวะ
เออ
ตั้งหาอยู่เลย
ให้ใส่ที่นี่ไงเฮียมันก็
R
อืม
เขียนอยู่
R
อืมอ่าฮะได้ศัพท์ใหม่อีกแล้ว งั้นอ่านเลย น้องเตอ่านเลย เขาพิมพ์ว่า
เฮีย I geben
อ่ะ eingeben แปลว่า
ให้ให้ให้
ให้ใส่ตรงเนี้ย
เขียน
ให้ตรงนี้
เขียนตรงนี้ค่ะ
ใส่ eingeben
อะไรเหรอ
ใส่
ใส่
เลย
ที่นี่
ใส่
ให้เขียนใส่ที่เนี่ย
ใส่ที่นี่
ใช่ ถูกต้อง
เขียนโอเคโอเค R I นี่คือ E ถูกไหมคะ E
ถูกค่ะ
R ก็คือ R E A R A R R
R R
L โอเค R E
แอะแอะไม่ไปวะลิ้นมันอะแคร่
A
อืม
พูดยากจังเลย
เอาอย่างเงี้ยเอาอย่างงี้เรามาท่อง
อาก็อาก็
R ถึง Z กันดีกว่า ก่อนเลย
โอ้โห
แต่ขอคนละ คนละห้าตัว คนละห้าตัวแล้วคนต่อไปต่อ
เอาเอาคนแรกกันเลย
น้องเตมาห้าตัว
โอเค R B C D A
พี่เมย์ค่ะ
F G R
ผมจะลืมไหมเนี่ย
เออ
อะไร F G ห้าแล้วก็
ค่ะยอก
อ่ะอ่ะหลัง H มีอีกตัวหนึ่งก่อนยศ
F G H K ยอกใช่ปะ
หลัง H
แล้วดูสิลืม
หลัง H เฉลยไหมเฉลยไหม
หลังฮะ E
E ตัวที่สี่แล้วตัวที่ห้า
E ยอก
ยอดยอด
ยอดยอด
ยอด
ค่ะ
อ่าพี่
ครบแล้ว
อ๋อ
แนน หลังจากยอดคือ
R R L M N O
อ่าโอน้องเต
P Q R S T.
อืมพี่เมย์คะ
อูเว
อ่ะอ่ะอ่ะหลังอูตกอีกตัว
อูอูเฟาเว Y
อืมอืม
U V W X
U V W X
X Y
อ่า
Z
เสร็จ
อ่ะให้ตัว
อ่า ให้ให้แถมด้วยแถมด้วย
<laughs> ให้อีกตัว Z
ตัว V ตัว V อะไรนะคะ
ใจดีจัง อืม
W ก็ V ถูกไหมคะ
V ถูกต้องค่ะ
ตัว V เหรอคะ ก็ V
เฟาเฟา
อ๋อ เฟลอ๋อตัวตัว
เฝ้า
V นี่เฟลเหรอคะ
อือฮึอันเนี้ย
V เป็นเฟา
เฝ้า
W เป็น V
อันเนี้ย V
เฟล V X
เฟา
เฝ้า V
อุปซลอน Z R นี่คือ
เว
อือฮึ
เป็น R ถูกไหมคะ
ค่ะ
R
R
R
มันคือตัวอะไรนะพี่เมย์
A C D R B C D
ตัวไหนนะ ตัว E
ตัว
A
ไม่ใช่ ตัว
F G H
นี้ ตัวนี้
E I นี่คือ E เนาะ
R
L
I คือ
R
L
E ค่ะ ใช่ค่ะพี่แนน
โอ้
ถูกไหม
แนนเรียนภาษาอังกฤษแล้วมาเรียนเยอรมัน
R
ให้เกียรตินี่
น้องเต ตัวนี้คือตัวอะไร
R
ออกเสียงไม่ถูกออกใหม่
L
อ่า
L
R.
พี่พี่เมย์
กลมใหญ่เลยกลมใหญ่เลยดู
พี่เมย์อีกรอบ
R
<laughs> พี่แนนตัวนี้คือตัวอะไรคะ
R
R R.